สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูรหัสผ่านแชท Messenger กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนดูจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของ มือถือกันนะครับ แล้วให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของแอปพลิเคชัน Google กันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะเข้ามายังในหน้านี้กันนะครับ ก็จะเป็นหน้าแรกของ Google กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าแรกแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการ เลือกไปยังส่วนของ ช่องค้นหากันได้เลยครับ เมื่อเรามาอยู่ที่ช่องค้นหากันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ในขั้นตอนถัด ไปกันนะครับ ก็ให้เรา ทำการพิมพ์ในส่วนของคำว่า เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน Google กันได้เลยครับ ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆลอง พิมพ์ช้าอาจจะพิมพ์ช้ากันนิดนึงกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกท่านรอก่อนนะครับ ก็ให้ทุกท่านพิมพ์ไปตามที่ผมได้ แจ้งไปกันได้เลยครับ อาจจะช้านะครับ โอเค เดี๋ยวใกล้ จะเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ค้นหากันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกค้นหาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีผลลัพธ์ออกมากันในหน้านี้กันนะครับ หลังจากที่เราได้ผลลัพธ์กันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ในส่วนของลิงก์เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน Google กันได้เลยครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณลิงก์แรกสุดกันนะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการจัดการรหัสผ่าน Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลื่อนหาไปในส่วนของ ด้านล่างๆนะครับ ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของFacebook กันนะครับ เดี๋ยวอาจจะช้า เดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึงนะครับ โอเค เจอแล้ว หลังจากที่เจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิก Facebook กันไปได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกในส่วนของ Facebook กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการยืนยันตัวตนนะครับ โดยการยืนยันตัวตนในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการยืนยันด้วยการใช้รหัสล็อกอินหน้าจอมือถือกันนะครับ เมื่อเรายืนยันที่จะใช้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ดำเนินการต่อกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกดำเนินการต่อแล้วนะครับ ก็ จะมาในหน้าถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ pop-up นะครับ ยืนยันว่าเราต้องการที่จะใช้ล็อกอินหน้าจอมือถือนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นการยืนยันตัวตน กันอยู่หรือไม่ถ้าเราใช้ก็ให้ทำการคลิก ใช้ล็อกอินหน้าจอมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมา ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราใส่ในส่วนของล็อกอินหน้าจอมือถือของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการใส่กันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราใส่รหัสล็อกอินหน้าจอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของFacebook กันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าหน้านี้ ก็จะมีในส่วนของ username กับ password กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของดวงตานะครับ เพื่อที่จะดูรหัสผ่านกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะแสดงออกมาให้เราเห็นนะครับ เป็นตัวอักษรนะครับที่เราได้ทำการตั้งไว้ แล้วเราก็เอาในส่วนของรหัสผ่านนี้ครับไปใช้งานกันได้เลยครับ เมื่อเรามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ก็แสดงว่า เราก็ทำสำเร็จในส่วนของการดูรหัสผ่านกันแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการดูรหัสผ่าน แชท Messenger ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ มือใหม่หัด IT Channel นะครับ ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ